ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
นักข่าวกัมพูชาโชว์กร่างค่ะบุกยั่วยุถ่ายคลิปทหารไทยถึงด่านช่องจอมค่ะโวยเปิดด่านให้ดูดีและไม่ให้เขมรผ่านค่ะ นักข่าวกัมพูชาโชว์กร่างค่ะห้าวจัดบุกยั่วยุถ่ายคลิปทหารไทยถึงด่านช่องจอมค่ะโวยประเทศเปิดด่านให้ดูดีและไม่ให้เขมรผ่านค่ะ จากกรณีเมื่อวันที่ 24 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะมีรายงานว่าพลโทบุญสินพัดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 ได้ลงนามในคำสั่งกองทัพภาคที่ 2 เรื่องมาตรการการยกระดับการควบคุมการผ่านแดนในพื้นที่จุดผ่านแดนถาวรช่องจอมตำบลด่านนะคะอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ค่ะแล้วก็จุดผ่านแดนถาวรช่องสงามตำบลไผ่พัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษและจุดผ่อนปลนการค้าช่องสายตะกูตำบลจันทเพชรอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะโดยเนื้อหาระบุว่าเนื่องด้วยปัจจุบันปรากฏข่าวสารทหารกัมพูชามีการลุกล้ำอธิปไตยในพื้นที่ของประเทศไทยโดยการลาดตระเวนปรับปรุงที่มั่นและดัดแปลงภูมิประเทศรวมถึงมีการนำประชาชนเข้ามาแสดงออกเชิงสัญลักษณ์บริเวณปราสาทตาเมืองทมและปราสาทตาควายอีกทั้งได้ปรากฏการก่ออาชญากรรมข้ามชาติขบวนการ call center และ hybrid scam ค่ะเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความไม่เห็นด้วยต่อเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะกองทัพภาคที่ 2 จึงให้ยกเลิกคำสั่งกองทัพภาคที่ 2 เฉพาะที่ 176/2568 ลงวันที่ 21 มิถุนายน 2568 เรื่องอนุมัติปิดจุดผ่อนปลนการค้าช่องสายตะกูตำบลจันทเพชรอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์และกำหนดมาตรการการควบคุมการผ่านแดนบริเวณจุดผ่านแดนถาวรช่องจอมตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์จุดผ่านแดนถาวรช่องสงามตำบลไผ่พัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษและจุดผ่อนปลนการค้าช่องสายตะกูตำบลจันทเพชรอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะโดยมีมาตรการดังนี้ก็คือ 1 ค่ะงดการผ่านเข้าออกของยานพาหนะทุกประเภท 2 งดการเดินทางผ่านเข้าออกของประชาชนการค้าขายทุกประเภทนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ 3 ตามข้อ 1 และข้อ 2 อนุญาตให้อำนวยความสะดวกด้านมนุษยธรรมตามความเหมาะสมเช่นด้านการรักษาพยาบาลการส่งต่อผู้ป่วยต้องเข้ารับการรักษาพยาบาลกรณีเร่งด่วนค่ะส่วนด้านการศึกษาของนักเรียนและนักศึกษาในพื้นที่การซื้อขายผักผลไม้เครื่องอุปโภคบริโภคในครัวเรือนตามความเหมาะสมจำเป็นเป็นต้นค่ะทั้งนี้ค่ะการปฏิบัติในการเพิ่มมาตรการยกระดับการควบคุมการผ่านแดนเพื่อปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของประเทศไทยการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนชาวไทยและการป้องกันและปราบปรามการก่ออาชญากรรมประเภทการค้ามนุษย์ขบวนการ call center และ hybrid scam พร้อมทั้งให้เกิดความเหมาะสมต่อการปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ชายแดนและความมั่นคงของประเทศไทยทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 23 มิถุนายน 2568 เป็นต้นไปสั่งณวันที่ 23 มิถุนายน 2568 ค่ะล่าสุดค่ะเมื่อวันที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะมีรายงานว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่จุดผ่านแดนถาวรช่องจอมนะพบว่าประตูข้ามฝั่งเปิดและปิดไม่ตรงกันค่ะซึ่งประตูฝั่งไทยค่ะสีน้ำเงินเปิดปกติแต่ประตูฝั่งเขมรที่เป็นเหล็กกั้นลวดหนามกลับปิดกั้นนะในขณะเดียวกันก็มีเจ้าหน้าที่ตม.เขมรค่ะได้เดินเข้ามาคุยด้วยพร้อมกับผู้สื่อข่าวนะไปถามว่าประเทศไทยปิดประตูไม่ให้คนกัมพูชาเข้าแต่ในข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยภาพที่เห็นนะประตูไทยเนี่ยเปิดแต่ประตูฝั่งทางกัมพูชาเนี่ยปิดในขณะที่พูดก็ได้บอกกับผู้สื่อข่าวว่าอย่าถ่ายคลิปผู้สื่อข่าวได้มีการถามกลับว่าทำไมประตูเปิดไม่ตรงกันเจ้าหน้าที่ตม.คนนี้ก็พูดกลับมาว่าประตูด่านจะเปิดให้ก็ในเมื่อที่มีชาวกัมพูชาผ่านเข้ามาและได้ทิ้งท้ายไว้ว่าประเทศไทยเป็นคนไม่ให้ประชาชนเข้ามาเองนะซึ่งผ่านไป10 นาทีค่ะผู้สื่อข่าวจากสำนักข่าวเมืองหลวงของกัมพูชากรุงพนมเปญได้เข้ามา4คนค่ะพร้อมแสดงตัวว่าเขาคือนักข่าวจากพนมเปญได้ชี้มาที่ผู้สื่อข่าวและพูดเป็นภาษาเขมรว่าคุณพูดเขมรได้ไหมผู้สื่อข่าวจึงตอบไปว่าไม่ได้แต่ที่จริงเนี่ยพูดได้และฟังออกเป็นบางคำจึงไม่ได้ตอบโต้อะไรไปนะซึ่งทางสื่อกัมพูชาได้ถามเป็นภาษาเขมรว่าวันนี้มีนักท่องเที่ยวชาวเขมรข้ามฝั่งไปไทยหรือไม่ทำไมฝั่งไทยถึงเปิดด่านเจ้าหน้าที่ทหารที่อยู่จุดนั้นก็ตอบไปว่าทำตามผู้บังคับบัญชาสั่งนะด่านก็มีเวลาเปิดปิดตามกฎระเบียบไอ้ที่เปิดด่านเนี่ยนะไม่ให้คนเขมรข้ามแดนไปมันเป็นยุทธศาสตร์ยังไงของทหารไทยและอีกคำถามก็คือที่ทหารไทยเปิดด่านนั้นเพื่อที่จะให้ดูดีและสง่างามใช่ไหมแต่ด่านเนี่ยเปิดไม่ให้คนเขมรผ่านนะนอกจากนี้ค่ะผู้สื่อข่าวกัมพูชากลุ่มนี้ยังได้เดินถ่ายคลิปวนไปมาอยู่หลายรอบค่ะทั้งนี้เจ้าหน้าที่ทหารชุดดูแลไม่ขอตอบคำถามเพราะทุกอย่างได้รับคำสั่งมาจากผู้บังคับบัญชาค่ะหากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ
และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ